สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรียกว่าเราได้มีโอกาสพาตัวเองไปอยู่ใกล้กับกิฟฟารีนมากๆ คือเริ่มอยากจะทำแล้วนะจากเหตุการณ์ก็คือว่าเราอยากจะหาบริษัทที่มีแผนธุรกิจที่เราชอบ
ใช่ครับ ครับ
นั่นก็คือแบบ
ค่ะ
stair step
ครับ
พอไปอยู่หน้าศูนย์กิฟฟารีนก็ลังเลและมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะสมัครยังไงดี
ครับ
ค่ะ
เปิดประตูเข้าไปในศูนย์ พอไปศึกษาธุรกิจ
ครับ
เอาเข้าจริงๆแล้ว ก็เลยได้มีโอกาสอยู่กับ upline ที่ถูกใจ
ครับ
นะอยู่ในสายงานของ
ของคุณ
วันเพ็ญ
วัน วันเพ็ญคุณวันชัยอารีครับ
อารี
อ๋อครับก็คือได้ได้ได้มี
ครับ
upline ที่มาคอยดูแลเราเอาละเราได้เริ่มต้นนับหนึ่งละ
ครับ ครับ ครับ
กับธุรกิจเครือข่ายในฝันของเรากับกิฟฟารีนนี่ตอนออกสตาร์ทในฐานะของคนที่มีประสบการณ์มาแล้ว
ครับ ครับ
โชกโชนเลยล่ะสิบปี
ครับ
พอมาอยู่กับกิฟฟารีนก็ไม่น่าจะยากแล้ว เพราะเหมือนกับเราเก๋าพอสมควร
ใช่ครับ ครับ
อ่าและเริ่มต้นในกิฟฟารีนเริ่มต้นยังไงครับ
ครับก็ประโยคแรกนะครับที่แม่ทีมสอนนะครับก็คือพี่สมนึกนะครับใช้หลักการนี้นะหนึ่งหนึ่ง
ครับ
เอ็ม สาม เอส
หนึ่ง เอ็ม สาม เอส
ครับผมก็จำตรงนั้นมา
ครับ
ถึงแม้เราจะมีความรู้จากที่อื่นประสบการณ์จากที่อื่นขนาดไหนผมก็ต้องยอมรับตรงตรงนี้ผมเริ่มต้นตรงนี้ได้ผมไม่ปิดบังผมไม่ทำตัวเป็นน้ำที่เต็มแก้วเนาะ
อืม
เราก็ศึกษาตรงนั้นมาว่าเราเริ่มต้นยังไงศึกษาก็คือศึกษาเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดของประธานบริษัทก่อนเลย
ครับ
เขามีความคิดเป็นไงบ้าง
ครับ
ประโยคที่ผมถูกใจที่สุดเขาก็ยังย้ำอยู่ที่เดิมว่าที่กิฟฟารีนเราคือเจ้าของ
อืม
ตรงนี้ชื่นใจมากนะครับชื่นใจมากนะครับคุณหมอต้อยได้บอกไว้ตรงนั้นนะครับก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับแผนการตลาดนะครับซึ่งคลิกเดียวนิดเดียวนะครับผมเพราะว่าผมมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแผนการตลาดแล้วก็เรื่องคนนี้เขาจะเก่งเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ ครับ
ครับเล่าเรื่องผลิตภัณฑ์หน่อยดิชอบผลิตภัณฑ์ตรงไหนครับ
อ่าเป็นไงฮะ พอมาเจอผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีน ประทับใจไหมครับ
โอ้ประทับใจมากค่ะมีสินค้าที่เยอะมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ราคาก็ไม่แพงเกินไป
ครับ
เราสามารถที่จะเข้าได้ทุกกลุ่ม
ครับ
ค่ะเพราะมันจะมีอ่าเครื่องสำอางอาหารเสริมแล้วก็ผลิตภัณฑ์การเกษตร
ครับ ครับ
เครื่องใช้ภายในบ้านมีหมดเลย
ครับ
ก็เลยตัดสินใจลุยกับพี่สมนึกเลย
ครับ
ครับ
แต่ตอนที่อ่าสมัครปุ๊บเนี่ยมันจะมีงานประจำปีอยู่พอดีใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า upline ก็ชวนตัดสินใจมาดูค่ะ
ครับ
เพื่อความแน่ใจว่าเราตัดสินใจถูกไหม
ครับ
หลังจากนั้นพอได้เข้าไปในงานโอ้โหตื่นเต้นค่ะ
ครับ
คนเยอะมากแล้วก็มีคนสำเร็จเยอะ
ครับ
ดิฉันนั่งดู คิดอยู่ในใจนะคะ ของหัวใจพองโตเลย
อ่า
เราจะต้องไปนั่ง เราจะต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นให้ได้
เราเราเข้าไปอยู่ในงานแล้วเรามีความรู้สึกอื้อหือจุดนั้นเนี่ยคนสำเร็จเท่านั้นนะที่จะไป
ค่ะ
ใช่
ยืนวันหนึ่งเราต้องไปยืนตรงนั้นให้ได้
ใช่ค่ะ ต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นให้ได้
ครับครับและในที่สุดเราก็มุ่งหน้าลงมือทำเลย
ครับลงมือทำครับ
หลักการทำงานของทั้งสองท่านในกิฟฟารีนเนี่ยมีการแบ่งงานกันทำยังไงบ้างแล้วก็แต่ละวันแต่ละวันทำงานยังไงเผื่อท่านผู้ชมจะเอาไปเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับเริ่มต้นที่เราเอ่อพื้นฐานก่อนก็คืองานเอ่อมีรายชื่อก่อนง่ายๆเลยรายชื่อรายชื่อของเอ่อเป็นวัตถุดิบอะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อว่ากลุ่มนี้เราจะเป็นกลุ่มที่เอ่อใช้สินค้าหรือว่ากลุ่มนี้จะเป็นนักธุรกิจ
ครับ ครับ
แต่บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่นะอาจจะปรับไปได้นะครับแต่ตรงนี้ว่าเอ่อมีรายชื่อเสร็จปั๊บเราก็ลงมือกันว่าศึกษา test สินค้าก่อน
ครับ
test สินค้าลองลองเอ่อทดลองสาธิตสินค้าดูนะครับ
ครับ
จากนั้นก็เอ่อเริ่มไปต้นเริ่มต้นที่งานข้อแรกที่ upline บอกคือขาย
ครับ
ขายให้ใครอะขายให้ตัวเองก่อน
ครับ
ใช้มันทุกอย่าง
ครับ
นะครับใช้ทุกอย่างที่ที่ครอบครัวเราเอ่อจำเป็นต้องใช้นะครับ
ครับ
ก็ประทับใจจากนั้นก็เริ่มขยายไปเอ่อทีมงานแต่ละคนแต่ละคนแต่ละญาติพี่น้องนะครับแล้วก็เพื่อนที่สนิท
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะมองเห็นนักธุรกิจที่ที่เคยทำด้วยกันมา
ครับ
ซึ่งหลายๆคนเขาก็ยึดยึดติดอยู่
ครับ
นะครับยึดติดว่าเอ่อเขาเขาก็รักงานของเขาถึงแม้บางคนก็ทำงานประจำอยู่ใช่ไหมครับงานประจำมีเงินเดือนมีอะไรอยู่นะครับเขาก็เขายึดติดอยู่นั้นว่าเขาถ้าเขามาแล้วเขาจะเวิ้งว้างหรือเปล่าอะไรตรงนั้น
ครับ อืม
เราก็พยายามจะผ่อนคลายให้เขาด้วยการที่มองดูให้ภาพภาพกว้างของกิฟฟารีนครับ
ครับ
กิฟฟารีนช่วยในการที่หนึ่งย่นระยะเวลา
ครับ
ผมชอบมากตรงนี้ย่นระยะเวลาอายุก็เราก็ประมาณวัยกลางคนละ
ครับ
นะครับจะไปทำงานอะไรก็รายได้ก็คงไม่มากนะครับ
ครับ
แต่ตรงนี้เมื่อเมื่อมองตรงนี้พบย่นงานกิฟฟารีนช่วยในการย่นระยะเวลาก็สามารถที่จะเปิดใจให้กับทีมงานแต่ละคนแต่ละคนประสบความสำเร็จเป็นขั้นเป็นตอนมาครับ
ครับ
ครับแม่ต่อ
นั่นก็คือสิ่งที่เราใช้ยึดถือเป็นหลักปฏิบัติพูดง่ายๆก็คือทีมงานเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราเรามีโอกาสสร้างทัศนคติที่ดีให้ทีมงานได้เนี่ยโอกาสการเติบโตก็ดีด้วย และทั้งสองคนเนี่ยทำงานร่วมกันนะทั้งสามีและภรรยา
ครับอืมครับผม
มีคำแนะนำไหมครับว่าการที่สามีและภรรยาเนี่ยได้มีโอกาสทำงานร่วมกันเนี่ยมันมีข้อดีต่อธุรกิจยังไง
ค่ะ
ครับ
เออ
ครับก็ตรงนี้เราเราเอ่อใใช้หลักตรงนิดนึงก็คือเอ่อเอ่อเราไปเห็นสโลแกนอยู่ท้ายรถของใครคนหนึ่งเราเขียนเขียนไว้ว่าผัวเมียร่วมใจ
ครับ อา
แม้ขี้ไก่ก็กลายเป็นทอง
โอ้โฮชอบมากเลย
ตรงนี้นะครับชอบมากนะครับ
ผัวเมียร่วมใจแม้ขี้
ครับ
ค่ะ
ไก่ก็กลายเป็นทอง
จากเป็นทองค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เลย วางแผนการทำงานร่วมกัน
ครับ
โดยผมจะเป็นงานด้านการ
ขยาย
ขยายองค์กร
ครับ
แต่คุณรุ่งนภาก็จะทำงานด้าน
ก็จะเป็นเกี่ยวกับสินค้า
สินค้า
ค่ะ
ครับ
ก็ผลตอบรับก็ดี
ใช่ครับ
นะครับ ในที่สุดพอก้าวเข้ามา เอาล่ะ เมื่อกี้บอกวันหนึ่งฉันต้องไปยืนตรงนั้นให้ได้
ค่ะ
ทางนี้ก็บอกว่าฉันชอบ Stair Step
ครับ
ฉันเนี่ยรู้สึกว่ามาอยู่กับกิฟฟารีนแล้วมันเป็นบริษัทที่ทุกอย่างมันลงตัวเข้ากับเราไปหมด ทีนี้ผลลัพธ์ผลตอบแทนความสำเร็จ
ครับ
ช่วง สามถึงสี่ เดือนแรกเป็นยังไงบ้างครับเข้ามาทำ
ครับ
สาม เดือนแรกเป็นไปตามเป้าไหม
เป็นไปตามเป้าเลยครับเพราะว่า
หรือเกินเป้า
เกินเป้าเนาะเกินเป้าเพราะว่า
<laughs> เกินเป้าไปอีก ครับ
เอ่อมีความมีการตอบรับที่ดีมาก
ครับ
ถ้าพูดถึงกิฟฟารีนคนคนรู้จัก
ครับ
นะครับคนรู้จักกันแล้วก็ ยิ่งเกี่ยวกับสินค้าที่ราคาไม่แพงมาก
ครับ
คนตอบรับได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็มีโอกาสที่จะขยายไปทางเพื่อนบ้าน
อืม
นะก็ทาง
ตอนนั้นเริ่มขยายไปเพื่อนบ้าน
อ่า
ครับ
ค่ะก็ไปลุยทางโน้นเลย
ครับ
นะคะแล้วก็ขยายได้ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
ครับ
ก็พอดีนานิดค่ะ
ครับอาจารย์นิตยา
นานิดก็โทร ค่ะนานิดก็โทรมาบอกว่า
ครับ
อ่า
อ่าน้องชนะการแข่งขันอะไรนะมินิ
จูเนียร์
จูเนีย ร์
Junior Mini Rally Reward ที่ไปเที่ยวต่างประเทศกับเรา
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ครับ
อุ้ยตื่นเต้นเพราะว่าไม่ไม่คิดว่าจะจะจะได้ขนาดนี้เพราะว่าไม่เคยฝันเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
ตรงนี้ไม่เคยฝันว่าจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
ทำแค่หกเดือนเนาะ
ทำแค่หก
ทำหกเดือนเอง
ครับ
ค่ะ
ครับ พอได้ไปเที่ยวปั๊บเรารู้สึกว่ามันเป็นรางวัลชีวิตที่ยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนนั้นก็ได้แฟนตาติกด้วยก็เลยได้ไปสองสองสอง
ครับ ครับ
สองที่นั่ง
คนสองที่นั่ง
ไปที่ประเทศอะไรฮะตอนนั้น
สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ครับ
สวยงามมากนะ
ครับครับ
ค่ะ
ไปฮันนีมูนครับ
<laughs> ครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น เขาเรียกว่าความสำเร็จเพียงแค่ไม่กี่เดือนน่ะ
ค่ะ
ครับ
ได้ทั้งรายได้ ได้ทั้งโอกาสในการท่องเที่ยว
ค่ะ
ใช่ครับ
เราก็เลยใช้ตรงนี้ต่อยอดความสำเร็จให้
ค่ะ
ครับ
กับเรา
ค่ะ
ในการไป
ครับ
ไปสร้างทีมงานด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับ มีเคล็ดลับการทำงานอะไรไหมครับ ที่เราคิดว่าคนจะประสบความสำเร็จในกิฟฟารีนเนี่ย ควรจะต้องมีคุณสมบัติแบบเนี้ย
ครับ
รับรองทำได้ชัวร์ มีคำแนะนำไหมครับ
ครับผม เอ่ออย่างอย่างผมนะครับผมใช้หลักการบริหารแบบเอ่อเอ่อพรหมวิหารสี่นะครับก็คือเอ่อเอ่อเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับ ครับ
ครับเมตตาก็คือต้องการให้เอ่อปรารถนาให้คนอื่นมีความสุข
อ่า
คนเราถ้าพ้นหนี้เอ่อพ้นหนี้พ้นสินจะมีความสุขนะถ้ามีเงินมีทอง
ครับ ครับ
มีรายได้
ฐานะการเงินดีก็มีรายได้เนาะ
ครับ
ครับก็เอ่อแล้วก็เอ่อเอ่อกรุณาก็ปรารถนาอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์
ครับ
นะครับ อีกอีกข้อหนึ่งก็คือมุทิตาก็คือ ยินดีกับผู้ที่ประสบผลสำเร็จ
ครับ
นะครับ และอันก็คืออุเบกขาก็คือช่วยในการที่ ช่วยในให้เราวางเฉย
ครับ
ในการที่ ผู้ที่เขาทำผิดหรือว่าทำได้รับกรรมอะไรอะครับเขาเขานั่นคือ
อืม
เราไม่ไปซ้ำเติมใครนะครับ
ครับ
วางเฉยแล้วก็ให้ให้เมตตากับเขาไปเท่านั้นครับ
ครับ ก็เรียกว่าเป็น
ตรงนี้
เป็นหลักการที่ทำให้เราอยู่กับคนหมู่มากได้แล้วรู้สึกไม่ทุกข์
ใช่ครับ
ไม่เครียด
ครับ
เอ่อ
ใช่
แล้วก็สบายใจ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องให้ความจริงใจกับทุกคน
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือหลักที่เราใช้มาโดยตลอด
ค่ะ
ครับ
ครับ ไม่กี่เดือนก็ประสบความสำเร็จขึ้นสู่ตำแหน่ง Paradise ใช้เวลา
ภายใน
ภายในแปดเดือน
กี่เดือนฮะ
แปด
ค่ะ
แปดเดือน
เดือนครับ
ท่านผู้ชมครับ เพียง แปด เดือนครับ ขึ้นสู่ตำแหน่ง Paradise ทันที เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่ตัดสินใจให้กิฟฟารีนเป็นเครื่องมือในการสร้างความสำเร็จให้กับครอบครัวแล้ว ทั้งสองท่านได้รับอะไรบ้างจากกิฟฟารีน เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ครับมานึกดูว่าถ้าเรายังเป็นพนักงานหรือลูกจ้างอยู่ตอนนั้นตอนนี้
อืม
แล้วเราจะจะได้เท่านี้ไหมนะครับ
คงไม่ได้เท่ากับวันนี้
<laughs>
แล้วก็บ้านของเราก็
อ่าใช่
ตอนแรกตอนแรกเราปลูกบ้านใช่ไหมคะมีหนี้มีหนี้สินอยู่ก็
ครับ
เขาให้เวลา ยี่สิบ ปีอะค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าพอเรามาทำกิฟฟารีนมันหมดไปภายในสามปี